ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลงรักอินเดีย Channel นะคะทุกคน เราจะได้บินไปเที่ยวในรอบ 3 ปีแล้วจ้า เราจะได้ไปอินเดียนะคะทุกคน ทุกคนดีใจมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่อินเดียนะคะ Morning ค่ะ ตอนนี้ถึงที่ delhi นะคะ เป็นเมืองหลวงของประเทศอินเดียนะคะ รีวิวการส่งของที่อินเดียจ้ะ กล่องทุกชิ้นก่อนส่งต้องห่อด้วยผ้าดิบนะคะ แล้วก็นั่งเย็บทุกมุมนะคะ เราส่ง 5 กล่องใช้เวลา 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคน นั่งงอมกันไปเลยจ้า หลังจากที่เรารอคุณลุงเย็บผ้าเย็บกล่องส่ง EMS นะคะ เราเดินทางไปต่อกันที่เมือง Agra ค่ะ จากเดลีไป Agra เราใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง โดยการขับรถยนต์ไปนะคะ ด้วยความเร็วที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทุกคน กว่าจะมาถึง Agra ก็คือมืดค่ำแล้วจ้า เราต้องไปหาข้าวกินกันก่อนนะทุกคน ท้องร้องอย่างแรง อาหารมื้อแรกนะคะ นายแขกพาเราไปดินเนอร์สุดหรูที่ rooftop ของโรงแรมนะคะ
ก็จะมีเป็น chicken butter นะคะอันนี้สปาเกตตี้ไก่นะคะแล้วก็จะมีเป็นสปาเกตตี้ซีฟู้ดแล้วก็ข้าวผัดไก่วันนี้เรากินกันแค่นี้นะคะ แค่แบบรองท้องเบาๆก่อน
เดี๋ยวคืนนี้ขอลาไปกันแค่นี้ก่อนนะคะ ขอไปพักผ่อนก่อนจ้า เช้าวันที่ 2 นะคะ เราเดินทางจากโรงแรมไปที่จุดแลนด์มาร์คของเมือง Agra นะคะ ก็คือ Taj Mahal นั่นเอง ระหว่างทางคือเจอน้องอูฐอะตื่นเต้นมากทุกคน น้องอูฐตัวใหญ่มากนะคะที่นี่ ก่อนที่จะเข้าไปนะคะ เราก็มาเจอร้านรองเท้านะคะ หน้าทางเข้า ขอซื้อสักหน่อยละกันนะทุกคน เพื่อความ match กับชุดนะคะ
นี่จ้า เรากำลังไป Taj Mahal
ก่อนที่เราจะเข้า Taj Mahal นะคะ เราต้อง booking ทางเว็บไซต์ก่อนนะคะ คนละ 700 รูปีก็ประมาณ 350 บาทนะคะ ใครที่เข้ามาข้างในนะคะ แนะนำให้พกพัดลมจิ๋วมาด้วยนะคะ คือมันร้อนมาก ร้อนสุดๆนะคะที่นี่ แต่ความสวยคือดี เห็นร้อนๆแบบนี้นะคะ แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ เราสู้แดดเราถ่ายรูปเยอะนะคะ นี่ค่ะหนึ่งช็อตเบาๆจ้า นี่ค่ะ ใส่กระโปรงพิ้วๆนะคะ อันนี้คือแม่เก๋หลงรักอินเดียของเรานะคะ แม่ทิพย์ของเรานั่นเองจ้าทุกคน อันนี้จะเป็นรอบนอกของตัว Taj Mahal นะคะ สวยมากทุกคนมันสวยมากสวยจริงๆ คือข้างในอ่ะเราไม่ได้ถ่ายมาเนาะมันมืดอ่ะแล้วเขาไม่ให้เปิดแฟลช
เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแม่ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อย
เกดพูดเลยก็ได้
เรากำลังจะมากินข้าวกลางวันกัน
ทิก้า
อันนี้นะคะเป็น
จ้า
chicken tikka ที่ร้านนี้นะคะ เสิร์ฟเก๋มากเป็นแบบ
โอเค
คือดีมากเลยนะคะ การเสิร์ฟการ decorate ในการ นี่รอละเวลารอประมาณ
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงได้นะคะกว่าจะได้อาหารจานนี้น้องไมค์ลองชิมให้พี่หน่อยละกัน อ่ะให้ไมค์ชิมไม่เป็นไรอ่ะไมค์ชิม
มาช่วยไหมคะ ว่าใช่ไหม
ไมค์ชิมสิคะว่ามันยังไงรสชาติ
จะร้อนไหม
ไม่น่าร้อนนะพี่คิดว่าน่าจะเป็นควัน
โอเคไม่ร้อน
ไม่ร้อน เป็นไงบ้าง
อร่อย
ดีเลยเนาะ
คล้ายๆไก่สเต็กหมูสเต็ก
อาหารอินเดียค่ะถ้าเปิดใจนะคะ อร่อยแน่นอน คือ chicken โชเมีย หมูเนี่ยเป็นคนชอบ chicken โชเมียมาถามว่าอิน chicken โชเมียเป็นอาหารอินเดียไหมจริงๆอ่ะเป็นอาหารจีนมากกว่านะคะ แล้วรสชาติไมค์ชิมซิ ต้องให้ไมค์ชิม ไม่พี่เก๋คนที่ไม่เคยกินลองกินนะคะ ต้องเอาคนที่ไม่เคยกินลองกิน เพราะฉันกินบ่อยแล้วฉันก็จะบอกว่าทุกอย่างอร่อยหมดกินได้ไหมถามจริง ไม่มีกลิ่นมาซาล่าไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ
กินได้เหมือนผัดหมู่บ้าน
อันนี้นะคะเป็นเขาเรียกว่าจัตนี่นะคะจัตนี่อันนี้ทำจากใบสะระแหน่นะคะ รสชาติคือดี ไม่แย่เอามาลองดูลิ้นแตะๆลองดูตัวนี้มายองเนสมันไม่ทำอะไรมันธรรมดาไปต้องตัวนี้นะคะ
มายองเนส มันธรรมดาไปต้องตัวนี้
ต้องตัวนี้ค่ะจัตนี่จัตนี่
มันคืออะไรนะ
นะคะ เป็นน้ำจิ้มของอินเดียนี่แหละนะคะ
Please drop it one for her and one for me.
เป็นไง
Yes.
มันบอกไม่ถูก
มันบอกไม่ถูกแต่มันมีรสชาติเหมือน สาระแหน่ ไหม
Just drop it here.
กินได้ไหมถามจริงได้ให้กิน
Yes,
ก็กินได้ใช่ไหมคะไม่ได้ Thank you so much
Please enjoy.
อันนี้นะคะเขาเรียกว่า butter chicken เห็นข้นๆแบบนี้แต่ไม่มีส่วนผสมของกะทินะคะ เนื่องจากแกงเนี่ย
ไม่กิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมะเขือเทศนะคะ เป็นมะม่วงหิมพานต์หอมหัวใหญ่นะคะ อ๋อหอมแดงกับหอมแขกนะคะ มาปั่นรวมกันนะคะนี่นะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้
Strawberry.
อ๋อ yes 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 very nice นี่ butter chicken นะคะ ทานคู่กับอันนี้ค่ะนะคะเขาเรียกว่านานนะคะ
Sit show me ดิ show everyone.
ทำไม อ่ะโชว์หน่อย how to eat
Sit show everyone.
Indian style นะ
สวัสดีครับ โอเค
อ่ะ
โอ้ย
I กินแล้วนะ แต่ว่าโชว์อยู่หน่อย อันนี้ก็นิดน้อย butter chicken แล้วก็มัสมั่นน้อย มัสมั่นใช่ไหมครับ
น้ำค่ะนะคะ น้ำแกงค่ะ น้ำแกง
Butter อันนี้นั้นนะครับ
นาน
ก็ได้ plain นั้นได้ butter นั้นได้garlic นั้น
แล้วแต่ชอบนะคะ แต่อันนี้จะสั่งเป็น
ใช่
plain นานมาทานนะคะอ่ะวิธีการกินก็แบบนี้นะคะ
นิดเดียว
นี่คือการกินแบบ
นี่ครับแล้วก็
Indian style แบบนี้
อร่อยมากนะครับ
สังเกตไหมคะใน butter chicken นะดูก่อน
ใช่
มันจะไม่มีผักเลย แต่คนอินเดียจะเสิร์ฟอันนี้คู่มาด้วยค่ะนะคะ เป็นหอมใหญ่นะคะอันนี้คือสลัดนะคะ สลัดแขกแต่เนื่องจากว่าอินเดียเนี่ยแกไม่ได้ใส่ผักเหมือนบ้านเราไม่เหมือนกับมัสมั่นบ้านเรายังมีใส่มันฝรั่งนะคะ แต่เนี่ยเป็น butter chicken ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ เพราะว่าพวกผักพวกอะไรถูกปั่นรวมกันไปหมดแล้วนะคะ ที่ข้นแบบนี้เพราะว่าเครื่องเทศ โอเค enjoy your meal ค่ะ
หลังจากที่ทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ เราก็เดินทางกลับเข้าสู่เดลีเหมือนเดิมนะคะทุกคน
อ้อยข้างทางข้างทางแบบข้างทางเลย
น่ากินนะ
ข้างทางแบบติดถนนเลยอะไม่ได้ข้างทางแบบบ้านเรา
นี่คือแค่นี้ไหมอะ
ส่งมาก่อนเลยใช่ส่งมาก่อนเลยไอ้เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวไม่ว่ากันเอาไว้เป็นเคสถัดไป
พอเรามาถึงเดลีนะคะ พี่เก๋พาเรานั่งริกชออโต้ไปที่ตลาดพาฮาแกนนะคะ เพื่อไปกินอาหารสตรีทฟู้ดของอินเดียนะคะทุกคน เอาใจช่วยพวกเราด้วยเด้อ
มา together นะ
ด้านหลังนะคะเป็นสถานีรถไฟนะคะ ด้านนู้น NSTL นะคะ ซึ่งเป็นสถานีคล้ายๆกับหัวลำโพงนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะไปไหนในอินเดียก็แล้วแต่จะต้องมาขึ้นสถานีรถไฟนี้
Small.
30 รูปีเอาใหม่
ตอนนี้นะคะเราก็มากินน้ำที่เรียกว่าน้ำส้มเช้งนะคะวิดีโอมาสลัด สมอกละ
วันวัน
yes ไอ
หายไป
นี่ก็คือวิธีการ คั้นน้ำส้มเช้งนะคะ แบบนี้ เป็นการคั้นน้ำสดฉันเห็นเครื่องคั้นน้ำแล้วฉันกลัวใจมากนะคะนี่เห็นไหมน้องใหม่ดูนี่ถ้าถามว่าจะเอาแบบเย็นไหมเขาก็จะลงไปในน้ำแข็งนะคะ แก้วแล้วก็จะกินพี่หมูคอยจ่ายตังค์นะคะ ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วตอนนี้ได้แล้วแบบเย็นไม่เอามาซาลาแบบเย็นก็คือทำปั่นลงไปในน้ำแข็งไงก็จะได้เย็น
มาซาลา no no เขาบอกมีเท้ามันก็ยังจะใส่ให้ ขโมยช้าๆนะ
โอเค
ไหนถ่ายก่อน
เราได้มาแล้วนะคะ น้ำส้มเช้งเฮ้ยทำไปเล่นไปนะ มันเย็นน่ะแป๊บนึง
เออว่ะเย็น ดู
ไหนส่งมายื่นหน่อยนี่
ทีนี้ก็กินนะ
Thank you เฮ้ยแหมแหมแหมก็ไม่อร่อย
หมูก่อนเลย
นี่เลยนะ
แก้วแล้วถามว่ามันอร่อยไหมมันเย็นไหมมันก็เย็น แต่ถามว่ามันคลีนไหมก็ไม่รู้หรอก
มันก็อร่อยนะมันเหมือนน่ะน้ำส้มอ่ะน้ำส้มผสมกับน้ำสับปะรดอ่ะ
แต่เข้าใจไหมว่าเครื่องมันไม่ได้ล้างแต่เช้าแค่นั้นเอง
ก็อย่ากินหมดแล้วกันโอเค
เออตามนั้น
หมดแก้ว
อร่อยอร่อยต่อ
เหมือนเกี๊ยวเลย
อันนี้เขาเรียกว่าโมโม่นะคะ ซึ่งเป็นอาหารแบบ street food แบบ street food จริงจังเธอนะคะ กินแบบเป็นของว่าง appetizer
รูปีนะคะ ไม่ลองจะรู้เหรอเธอ อันนี้มันคือ โมโม่ chicken โมโม่นะคะ ก็จะได้ประมาณ8ลูกนะ60รูปี30 บาทเนี่ยอันนี้น่ากินน่ากินใช่น่ากินเดี๋ยวล้างมือหน่อย ข้างในมีนี่ไหมลูกมีเจล กับไอ้นี่เน็ตโอ้โห no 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 masala ใช่ไทยแลนด์ Yes, Thailand. Yes ไทยแลนด์แดงกะเหรี่ยง นะ no masala no masala
ซอสนะคะ แล้วก็จะมีไอ้ขาวๆอะไรก็สักอย่างก็ไม่รู้นะคะ
I pay 500 ได้ไหม
ไม่มีได้
ได้
โอเค นี่นะคะ ก็คือ
เนื้อเบอร์ถือ
จัดนี่จัดนี่
โอ้
อ่ะ มามึง มาโค้ดแบบนี้ อันนี้คือ 60 รูปีนะคะ หรือว่า 30 บาท นับได้ก็ประมาณสัก 12 ชิ้น ประมาณ 10 ถึง 12 ชิ้นเยอะนะ
ไม่จิ้มร้อน ร้อนร้อนร้อน โอ้ hot
เป็นไงคะ
เขายังไม่เรียก
อร่อย
ดูข้างในหน่อย
ความสั่งนะ เออ
อ๋อ เหมือนเกี๊ยวเลยอ่ะ
เออ อืม อร่อยนะ
กินไม่อิ่ม
สีหน้าคนที่ลังเลว่าจะกินหรือไม่กินดี
สู้ตาย
พี่เก๋ว่าไงคะ
สู้ตายค่ะ
อันหนึงก็ได้ไหม
อันนี้ฮะ
อันหนึงก็ได้
อันหนึ่งไม่ได้นะ
สองอัน
ต้องหยิบหลายๆอัน
น้ำมันมีอะไรบ้างดีวะ
ในนั้นก็มีสาระแหน่อย่างเงี้ยแหละในนั้นเนี่ย
โคเลโคเล
มาเขากำลังทำไอ้นี่ค่ะ มันสำปะหลังนึ่งนะคะ
เขาเป็นโบ
มันสำปะหลังก็คือนึ่งมาแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาผสมในนี้นะคะ ซึ่ง ในนี้ก็จะใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็มาซาล่านะคะ
จะตายไหมอะ
ตัวไปแล้วจ้า อ่ะ
ใส่ถุงมือนะ
ใส่ถุงมือนะจ้าพอจะออกกล้องใส่ถุงมือจ้า โอเค ดูแบบนี้นะคะ
เอามาแล้ว
ใส่มาซาล่า อะไรเนี่ย มาซาล่าค่ะมาซาล่า แล้วก็ใส่พริกแคชเมรี่ใช่ไหม ไม่รู้ก็ใส่พริกอะไรนะแต่พี่เก๋ที่เคยทำกินที่บ้านน่ะ จะใส่เป็น Kashmiri chilli นะคะอ่ะใส่หอม
มันหอมเหมือนไข่ต้มเลยอะ
เออ ใช่มันหอม
มันก็ไม่ได้แย่
โอเคมันไม่ได้แย่ค่ะ มันไม่ได้แย่ นี่ มันจะอร่อยตรงน้ำนี่แหละนะคะ
ก็อยู่ make slowly นิดนึงนะ
มันเป็นสไตล์ของเขาไง
3 ลูกแน่เลยอ่ะ
โอเค
3 ลูก50
3 ลูก 50 3 ลูก ถึงตาฉันแล้วเหรอ very less นะ water อ่ะหมูอ่ะ ต้องกิน
ไม่เอาเขาไม่เอา
ตามธรรมเนียม โอเค only two
วันเดียววันอันเดียว
less less water เออ อ่ะนะคะ อันนี้พี่เก๋เป็นคนไม่ค่อยชอบกินน้ำเยอะนะ
อันนี้นะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่รู้ว่าจะอ้วนหรือเปล่านะ
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เขารออยู่
ทำไมอ่ะนี่เป็นเหรอ
คือมัน กลิ่นเหมือนไข่ต้มอ่ะ
ไม่ฉันจะบอกอะไรให้
เครื่องเทศ
เธออ่ะไม่เคยกินไงเธอก็เลยรู้สึกอย่างนี้แต่ฉันน่ะเคยกินฉันจะอร่อย
แต่ว่ามันชาในปากเลยนะ
มันต้องกลืนต้องกลืนฮึบไปเลย
อ๋อโซดาเยอะ
ฮึบไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเคี้ยวแบบเคี้ยวแล้วมันแตกในปากอ่ะ อึ๊ะ
โอ้ you so bad
อะไร
ก็ครบ 48 ชั่วโมงใน Delhi Agra แล้วนะคะทุกคน ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามเพจหลงรักอินเดียด้วยจ้า บ๊ายบาย